ครับพี่น้องครับ มื้อนี้ผมก็จะพาพี่น้องมาเที่ยว เทศกาล แขวนโคมแสนดวงเมืองลำพูนเนาะครับพี่น้อง สำหรับเทศกาลแขวนโคมแสนดวงเมืองลำพูนนี่ก็จะจัดขึ้นอยู่สองหม่องเนาะครับ ก็จะมีอยู่ วัดพระธาตุหริภุญชัยครับนี่ครับข้างหลังผมครับแล้วก็ลานเจ้าแม่ พระนางจามเทวีเนาะครับ หม่องแรกคือวัดพระธาตุหริภุญชัยครับเดี๋ยวผมจะพาพี่น้องเข้าไปเบิ่ง ความงดงามของโคมไฟเนาะครับ ไปครับพี่น้องเข้าไปเบิ่งนำกันครับ นี่ครับข้างหลังผมครับมามาครับ
บิ๊กไปถ่ายของเรา บิ๊ก
คนก็มาหลายเนาะครับพี่น้อง หม้องนี้หม้องแรกครับ กลางค่ำกลางคืนนักท่องเที่ยวก็มาเที่ยวกันเนาะครับพี่น้อง สำหรับอ่าเทศกาล แขวนโคมแสนดวงเมืองลำพูนนี่ก็จัดขึ้นทุกปีเนาะครับพี่น้อง จัดมาตั้งแต่กลางเดือนตุลาสิ้นสุด สิ้นเดือนนี้แหละครับสามสิบเอ็ดตุลา งดงามครับพี่น้อง เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งภายในวัดเนาะครับ หน้าวัดก็จะมีสิงห์ สองตัวนะครับ นี่พี่น้องซ้ายขวา ที่เห็นอยู่นั่นก็จะเป็นจุด บูชาดอกไม้ธูปเทียนเพื่อ ถวายสักการะองค์พระธาตุเนาะครับ ยามกลางคืนนี่งามคักพี่น้อง วัดพระธาตุหริภุญชัยนี่ก็เป็นวัดเก่าแก่วัดคู่บ้านคู่เมืองเมืองลำพูนเนาะครับ คนมาหลายแรงครับพี่น้อง นักท่องเที่ยวมาหลาย เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องไปเบิ่งจุด ขายโคมเนาะครับ โคมกะ ลูกละเก้าสิบเก้าบาทครับพี่น้อง นี่ครับป้าย เทศกาล โคมแสนดวงเมืองลำพูนครับ คุณครับพี่น้องจุดขายโคมครับ ก็จะมีเจ็ดสีเนาะครับ สีตามวันเกิดเลยครับ หม้องนี้ก็จะเป็นจุดสำหรับ เขียนคำอธิษฐานเนาะครับ เขียนแล้วแล้วก็จะไปแขวนครับ นี่ครับ เขาเจ้ากำลังแขวน แขวนเทิงเส้น เส้นเทิงๆนี่ครับสำหรับแขวนโคมเนาะครับ ผมก็บ่รู้จักคือกันครับ <laughs> นี่เขียนคำอธิษฐานแล้วก็จะ แขวน กลางคืนนี่ก็จะมีคนมาเวียนเทียนนำเดะครับพี่น้อง เพราะว่าวัดนี้ก็เปิด จนถึงสี่ทุ่มเนาะครับ เดี๋ยวพามาเบิ่งองค์พระธาตุเนาะครับ ตอนกลางคืนจะงดงามส่ำใด นี่ครับ องค์พระธาตุเหลืองอร่ามเลยครับพี่น้อง งามครับงามพี่น้องเบิ่งพู้นน่ะ ภายใน องค์พระธาตุนี้ก็บรรจุพระบรมสารีริกธาตุเนาะครับพี่น้อง น่าจะเป็น ส่วนหน้าอกของพระพุทธเจ้าครับ เป็นพระธาตุ ประจำปีเกิดปีละกาเนาะครับ ผู้ใดเกิดปีละกาปีไก่ก็มากราบไหว้สักการะได้เนาะครับ งามครับงาม องค์พระธาตุตอนกลางคืน โคมยักษ์พี่น้อง สี่ดวง สี่ลูก โอ้หลายกว่าสี่ลูกอยู่พี่น้องพู้นน่ะ หลายสีครับ ครับเดี๋ยวผมจะพาพี่น้องเข้าไปเบิ่ง อ่าองค์พระประธานภายในอุโบสถวัดเนาะครับ งดงามครับพี่น้อง ครับพี่น้องเป็นจั่งใดครับหม้องแรกเนาะครับ เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องไปเบิ่งหม้องที่สองเนาะครับ อนุสาวรีย์พระนางจามเทวีเนาะครับพี่น้อง ไปเบิ่งพร้อมๆกันเลยครับ หม้องนี้ก็อนุสาวรีย์เนาะครับพี่น้อง อนุสาวรีย์พระนางจามเทวีเนาะครับ หม้องที่สองที่ผมว่านะครับ คนก็หลายคือเก่าครับพี่น้องหม้องนี้ นักท่องเที่ยวหลาย นี่พี่น้อง อยู่อนุสาวรีย์นี่ก็จะเป็นต้นแล้วก็มีโคมแขวนประดับเนาะครับ เดี๋ยวพาย่างเข้าไปเบิ่งข้างในเนาะครับ ฝั่งขวามือผมก็จะเป็นจุดบูชาโคมเนาะครับพี่น้อง โคมก็ลูกละห้าสิบเก้าบาทครับ ถูกกว่าอยู่วัดพระธาตุครับ วัดพระธาตุเก้าสิบเก้าเนาะครับ ก็จะมีโคมทั้งหมดเจ็ดสีครับ เจ็ดสี ผู้ใดเกิดวันใดก็เลือกตามสีวันเกิดเจ้าของเลยเนาะครับ นี่ครับพี่น้อง อนุสาวรีย์พระนางจามเทวีเนาะครับ ปฐมกษัตริย์ ผู้ก่อตั้ง ผู้ก่อตั้งเมืองลำพูนครับ หม้องนี้ก็เป็นจุดเขียนคำอธิษฐานเนาะครับ เขียนแล้วแล้วก็จะไปแขวนเทิงต้น เอิ้นว่าต้นหยังดีล่ะพี่น้อง ต้นโคมบ่ <laughs> นี่เนาะครับก็จะมีตะขอให้ ให้แขวนครับ แขวนใส่ตัวโคมแล้วก็เอาไปแขวนเทิงต้นโคมครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งอุโมงค์วันเกิดเนาะครับ อุโมงค์วันเกิด นี่ครับพี่น้องทางเข้าครับ เริ่มต้นด้วยสีแดงครับโคมสีแดง สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์เนาะครับ
น้องชวนตีมาตั้งแต่อันนั้นละ สีแดงเนี่ยเออ แม่น
สีชมพูวันอังคารเนาะครับ แล้วก็มาวันจันทร์ครับพี่น้องสีเหลือง สีเขียววันพุธ สีส้มวันพฤหัส สีฟ้าหรือสีน้ำเงินนี่วันศุกร์ครับ อันนี้ก็สีม่วงวันเสาร์ นกมันนั่นนอนอยู่เทิงต้นไม้พี่น้อง มันก็เลยส่งเสียงดังจักหน่อยเนาะครับ นกกระจอกครับพี่น้อง นก ครับพี่น้องครับเป็นจั่งใดน้อครับงามบ่ครับสำหรับงานเทศกาลแขวนโคมแสนดวงเมืองลำพูนเนาะครับ ครับจั่งใดผมก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนเด้อครับที่เข้ามารับชมผมครับเทื่อหน้าผมจะพาไปเที่ยวหม้องใดก็ฝากกดติดตามช่อง Channelkhoi นำแหน่เด้อครับเด้อฝากเป็นกำลังแรงใจในการทำคลิปต่อๆไปนำแหน่เด้อครับ ครับผมก็จะกลับห้องแล้วเนาะครับจั่งใดผมก็ขอขอบคุณอีกรอบหนึ่งเนาะครับไว้พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ ขอบคุณครับ